สวัสดีค่ะพี่ใบเตยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบัวค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวมาม่าเผ็ดค่ะอ้าว มาม่าเผ็ดอยู่ไหนคะ
อ้าวอยู่ไหนอะคะ โอ้
น้ำลายน้ำลายพุ่ง นี่ค่ะเป็นรสเผ็ดนะคะ
ของน้องบัวเป็นรสชีส
อ้าวแล้วทำไมมาเป็นรูปแบบกระป๋องล่ะคะ เป็นแบบคัพอะคะ
เราไม่เคยเห็นค่ะ ก็เลยลองซื้อมาค่ะ
ว่ามันจะเหมือนแบบซองหรือเปล่า
โอ
แต่
ค่ะ
้
แต่ว่าตัวของน้องใบบัวเป็นรสชีสเราก็ยังไม่ได้เคยชิมเลยนะคะ
ค่ะและเพื่อนๆน้องๆล่ะคะใครเคยทานเป็นแบบคัพบ้างหรือยังเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะคะบอกเล่ากันฟังได้นะคะ
ใช่ อันนี้เราซื้อที่โลตัส
ตัด
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆบ้านเราค่ะ แต่เราไม่มีน้ำร้อนนะพี่ใบเตย
งั้นเอามาเลยค่ะ
เสกมาเลยชิง งั้นช่วงที่รอบอกราคากระป๋องก่อน กระป๋องละสี่สิบห้าบาทค่ะราคาเท่ากันเลย
รวมกันเป็นชุย อ่ะ
น้ำร้อนมาแล้วค่ะ
อ่ะ
ใกล้เหลือเกิน
อ่ามาแล้ว
พี่มุกค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาชิม
แกะเลยค่ะ
มาม่าเผ็ดกับมาม่าชีสรูปแบบกระป๋องนะคะ อุ้ยระวังระวังไม่ได้ไม่ได้
มาม่า
ของน้องใบบัวเป็น
ไหนดูสิคะ
ธรรมดา
ข้างในเป็นแบบนี้
ขยับมาใกล้ๆนะขยับมาใกล้ๆไหม
ไหน
อะจุอะจุอ้ายเดี๋ยวแก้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 ว
นี่นี่ อึด
โอ
โว้
้
ของน้องใบบัวมีซองด้วยอุ๊ย
โอ้อ้าว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่ดูของน้องใบบัว
ยังไม่ต้องดึงยังไม่ต้องดึงฝาออกทั้งหมดนะคะลูกใส่น้ำร้อน
โอ้นี่
อ๋อนี่เป็นเครื่องปรุงของ
เครื่องปรุง
มันเป็นที่ระบายมันเป็นที่ระบายด้วยนี่ตรงนี้
รสชีส ไหนดูสิคะไหนดูสิคะ
นี่ค่ะ ระบายความร้อนตรงนี้
ที่ระบายอารมณ์นะคะ
แต่ว่าของน้องใบบัวไม่มีลูกเป่า
ไม่มี
นี่ค่ะ
อ๋อรอทิ้งไว้สี่นาทีนะคะ
เหมือนแบบซองเลยอ่ะ
ว้า
อื
มีเหมือนกันเลย
ม
แล้วเราแกะกันเลย
ทำให้เราทานง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องใช้ถ้วยไม่ต้องล้างถ้วยเลย
วิธีมันทำ แต่ว่า
สำหรับคนขี้เกียจนะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปเอาช้อนนะคะ
แต่ว่าไม่มีช้อนค่ะ
ของน้องใบบัว เออใช่
เขามีช้อนให้ไหมคะ
ไม่มีช้อน
ไม่มีค่ะซ้อนไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีช้อนใช่ไหม
ช้อนไม่มีค่ะส้อมก็ไม่มีค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็เสกมา
ช้อน
อ่า
ช่อมก็ไม่มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำร้อนกันก่อนเนาะ
ช้อนก็ไม่มี
โอเค
หนูขอใส่น้ำร้อนได้ไหม
เอานี้ใส่ก่อนนะคะของน้องใบบัวเอานี้ใส่ก่อน
นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู
พี่ใบเตยดูวิธียังคะ
ลองดูสิคะ
ไม่รู้ค่ะเทไปเลยค่ะ
พี่ใบพี่ใบเตยต้องใส่น้ำร้อนก่อนนะคะลูก
อ้าวเขาใส่น้ำร้อนก่อนไม่ใช่หรอ
ใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ
เออไม่เป็นไรค่ะ
ใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งถึงจะใส่เครื่องปรุงอะค่ะ
พิสดารนะคะไม่เป็นไร
กินแบบสูตรโอ้มายเกิร์ลนะคะ
เออ
สูตรแบบ
พี่ใบเตยไม่ต้องเทหมดค่ะไม่ต้องเทหมดค่ะ
ไม่ได้ต้อง
อ่า
เอาออกก่อนค่ะ
พ่อแม่บอกตอนนี้หนูได้หมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าน้องบัวเทก่อนนะคะ
อ่าเทน้ำไปเลยค่ะลูก
อ่าหนูเห็นนะคะ
เทเลย
โฆษณานะคะ
โฆษณาเด็ก
นี่ไง เดี๋ยวน้ำร้อนหก
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อน
อ่า
แล้วของน้ำมุกที่เทให้น้องใบบัวนั่นคืออะไรคะ
เป็นอะไรไม่รู้อะค่ะซุป
ผงชีสป่ะ
เทเยอะ
เป็นซุปก่อนค่ะ
ซุป
มาก
แล้วก็เราก็
และอันนี้เป็นผงชีส
ชีสนี่ราดตอน น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนไปแล้วอะค่ะแล้วก็อบเสร็จแล้ว
น้องใบบัวจะให้ดู
ถึงจะเทชีส
นี่นะคะผงชีส
อ
เทืน้ำ
อืม
ม
หมดนะ
น่ารักมาก
เทน้ำถึงไหมถึงไหม
พอพอดีกับตรงขอบขอบ
มันจะมีขอบนะคะลูก
แก้วอะ
ของพี่เตยต้องเทน้ำด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวให้มุกเทให้
เดี๋ยวให้น้ำมุกเทให้น้ำมุกเทให้
เดี๋ยวนะระวังมัน
ปึ๊บโอเคเร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆโอ
นะมันไหลมันไหล
เร็วๆเลยน้ำไหลค่ะเจ๊
เค เอาอีกเอาอีกค่ะอีกนิดนึงอีกเดี๋ยวแม่จะพอแล้วค่ะพอละพอละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค รอแป๊บนึงปิดฝาเลย
ปิดฝาเลย
น้อง
เดี๋ยวแกะเอา
น้องใบบัวอ่า
ใบบัว น้อง
เทเท
ไม่
ใบบัว
เทเท
ต้องแกะออกหมดค่ะ
เทเท
พี่ปิดไปเลย ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าของพี่จะยุ่งยากกว่านะคะ
อุ้ยเดี๋ยวมันจะ
ใช่ คือเราแกะไม่ได้นะคะ
สรุปว่าพี่เตยเคยกินมาม่าเผ็ดไหมอะ
น้ำไม่พอ
เอาของพี่เตยใส่ลงไป
กินอันนี้ค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างแล้วมันก็
เฮ้ยมันลอยมา
อ่า
เลย
แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีสองสูตร
สองสูตร
เผ็ดกับชีส
ชีส
ชีสไงคะน้องใบบัว
ชีสแลดูอร่อยนะคะ
เอิญ
งั้น เรารอให้ มาม่าอืดนิดนึง
อืด
และเราก็จะเสกช้อนกับส้อมมา
อืม ปิ้ง มาแล้ว
มาเลยค่ะ
อาวุธคู่กาย
เอาไว้คู่กาย
ของพี่ใบเตยและน้องใบบัว
ตอนนี้ผ่านไป
นี่ค่ะเราต้องกินหมูก่อนค่ะ
หนึ่ง
สอง
สาม
ผ่านไปหนึ่งนาทีโอ้โหยังไม่
ไม่ไปถึงไหนเลยใช่ไหม
ยังไม่
ใช่
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
นี่คือหมูตัวใหญ่นะคะเราต้องกินหมูตัวใหญ่ให้ก่อนนะคะ
นู่นค่ะหมูตัวใหญ่อยู่นู่นค่ะ
หมูตัวนี้ค่ะ
มันเริ่มลอยแล้วริ้วขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่า
น้องใบบัว
โอเคปุ๊บ
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ นี่สี่นาทีนะคะ
เดี๋ยวพี่เลยแกะ
งั้นรอต่อไปค่ะ
อุ้ยดูตูดอันนี้มันเริ่มอ่อนแล้วนะคะ
พี่จะปิดก่อนไหมคะ
แล้วของพี่ใบเตยต้องรอกี่นาทีอ่ะ
ปกติถ้าเป็นซองนี่ต้องกี่นาทีคะน้ำมุก
โอ้ อืม
น้ำมุกพอคำนวณได้ปะ
หนึ่งนาทีมั้ง
มันถ้าเป็นซองมันต้มจนสุกอะค่ะต้มจนเส้นมัน อันนี้ค่ะเส้นมัน
งั้นจากข้างกระป๋องนี่คือเขาบอกประมาณกี่นาทีนะ
โอเค
ทุกทุกกระป๋องที่พี่เตยเคยทำมานะพี่เตยจะทำทุกทีสี่
สี่นาทีเหมือนกันค่ะ
อ๋อสี่นาทีโอเค
นาทีทุกกระป๋องเลย
งั้นรอต่อไปอีกสามนาที
ระหว่างรอนะคะน้องใบบัวก็จะเทผงชีสนะคะเขาให้เท
อ่า โอเค
นี่ค่ะเป็นผงสีครีมครีมออกเหลืองๆ
อ่
ผง
นิดนึง
า
ชีส
นะคะ
ใช่ไหม
ปีสนะคะ
โอเค รอไปอีก น่าจะอีก เหลืออีกสองนาที
โอ้หอมชีสนะ
หอมไหมพี่เตย
รอต่อไป
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็เทน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
อืม
สีน่ากลัวมาก
แต่
โอ้โห
ผิดสูตรไปนิดนึงก็คือ
แต่ใส่ซอสก่อน
เราเราลืมใส่ใส่ซอสไปก่อน แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าความเผ็ดยังคงอยู่แน่นอน
อ่ะ แน่นอนเลยค่ะเหลืออีกนิดนึงเราจะบีบให้หมดเลยนะคะ
เราก็เหลือน้ำไว้ขลุกขลิกนิดนึง ของพี่ใบเตยนี่จะเป็นละแห้งใช่ไหมคะ
แห้งค่ะ
ใช่ค่ะของบัวจะเป็นน้ำ
ของ
อันนี้รอนะคะ
รอของน้องใบบัวนะคะแต่พี่ว่าน่าจะได้แล้วนะคะ
นึกว่าหลับ
นึกว่าจะหลับแล้ว
ว่าน่าจะได้แล้ว
อ่า ปรุงกันเลย
ผงชีสยัง
สรุปก็คือสี่นาทีก็โอเคแล้วเนาะ ตาม ตามข้างกล่องเขาบอกเลย
โอ้
ว้าว
สี่นาทีพี่ของถ้าเป็นหอมพี่แต่จะเทน้ำออกเลย
อ่ะ
อืมมันไม่แข็งแล้วอ่ะ
เห็นดูสิคะ
นี่นะคะของน้องใบบัวอ่ะ
อ่ะ
มันแข็ง
นี่นะคะ
เป็นยังไงคะ
เป็นน้ำ
ผงชีสมัน นี่
อ
เฮ้ยหอมมากเลืย
หอมมากเลยนะคะอ่ะนี่ค่ะ
ม โอเค
พี่แต่ไม่รู้กินชีสของน้องใบบัว
เดี๋ยวพี่คนให้ก่อนนะ
เรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่า
นี่ของพี่ใบเตยนะ
อ่ะ
อ้าวลุย
ไม่กล้ากินมันเผ็ดแต่เราต้องลอง
อ่ะลองชิม
เฮ้ยอะไรสีแดงๆเม็ดๆอ่ะ
อือฮึ
นี่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
รู้สึกเดี๋ยวนี้อะไรก็จะสะดวกไปหมดเลยเนาะ
เพื่ออาจจะ
ใช่ค่ะ
กินกันง่ายๆเลย
ลองลองหอย
เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะ
โอ้จะจะตายตาย
ถ้ามาม่าเผ็ดแบบนี้โอเคเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้อง
กินพร้อมกัน
ไม่ต้องต้มหม้อนะคะต้มแบบน้ำร้อนมาปุ๊บ
ไม่ต้องหลับแล้ว
หอมอ่ะกินด้วยกัน
แล้วทำไมเด็กๆนอนดึกกันจังเลยคะเนี่ยวันเนี้ยเพราะว่า
หิวค่ะ
ก็ขอบอกนิดนึงว่าเมื่อกี้ไปกินเลี้ยงกันมาใช่ไหมคะ
รอกินมาม่า
ค่ะ
แล้วก็กินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ แล้วกลับบ้านดึกด้วย ประจวบกับน้ำมุกกำลังเลิกงานพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเจอมาม่าเผ็ดแบบคัพมาเลย เอามารีวิวกันเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
อืม
อร่อย
อือหื
จริงเหรอชิมหน่อย
อ
เห็นไหมกินหน่อยดิ
<laughs>
อืม
เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็เผ็ด
ชีสโอเคเลยนะคะอ่ะพี่เตยลองลองลอง
อื้อหือ
เหนียวนุ่มเผ็ดมารวมกันหมดเลย
ถึงไส้ติ่งเลยค่ะ
อืม
<laughs>
โอ้
อืม
my god
เป็นไงคะน้ำมุก ไหนยกเส้นโชว์หน่อยสิ โอ้
อืม
เดี๋ยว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 ยังไม่
โอเคเลย
ยังไม่
ได้กินเลย
โอเคโอเคไหน
ชิมอ่ะ
ไหนขอดูไหนน้ำมุกกินให้ดูหน่อย
อันนี้คือเส้นของน้องใบบัวนะคะ
เดี๋ยว
โอ้โหเป็นไงคะน้ำมุก
อืม
อันนี้เส้นของชีสนะคะ
ของน้องใบบัวเลยแก
รสชาติโอเคเลยนะคะ
อืม
เป็นไงคะพี่ใบเตย
เดี๋ยวมุกจะ
ขอกินหน่อยดีเผ็ดอ่ะ
ลดความเผ็ดลงไปนะคะ
อืมอืม
ด้วยการเติมเต้าหู้ไข่
พอแล้ว
เป็นไงคะเจ๊
ตัดไม่ได้
จิ้มตูดทำไม
เส้นมันหนาเลยนะคะ
โอ้ย อย่าเลื่อนนี้
แล้วเทียบกับถ้าเป็นซองล่ะคะ
พอๆกันแหละค่ะ
อ๋อโอเค
น้ำอยู่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้คือน้ำมุกเติม
อันนี้คือเสกนมนะคะ
เต้าหู้เข้าไป เรากินนมเพื่ออะไรคะลูก
ให้หายเผ็ดนะคะ
อืมนม
ช่วยได้นะคะช่วยได้
นมนี่ช่วยได้เนาะ
นิดนึง
ต้องกินสักประมาณสิบกล่องค่ะ
โอ้นี่ขนาดรินน้ำออกไปนะ เนาะขนาดรินน้ำแบบ
แต่อันนี้น่าจะไม่เผ็ด
ใช่
เครื่องปรุงมันอะ
ไม่ไม่เผ็ดเท่าซองนะคะ
อุ้ยกินมาม่าเผ็ดอันนี้ก็ไม่ค่อย
โดโดโดเมามันกันมาก
อืมขอกินหน่อย
เราจะเผ็ดขอบปากนะคะ
เราจะรู้รสกันไหมเนี่ยดูดู อื้อหือ
อืม แย่งค่ะหิว
เราจะมาให้คะแนนมาม่าเผ็ดกับมาม่าเผ็ดค่ะ
อะไรมาม่าเผ็ดกับมาม่าเผ็ด
เอามาม่าเผ็ดกับมาม่าชีสค่ะ
อันนี้ชีสซุปอันนั้นเป็นแบบเผ็ดเลยเผ็ดแห้ง
พี่เตยว่า พี่เตยจะให้เขา
ขอชิมอีกทีค่ะเพราะเมื่อ
คะแนนเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะ
กี้ไม่รู้รสค่ะ
เต้าแข็ง
อะไรเต้าไข่ เต้าหู้ไข่
งั้นก่อนเราจะไปเมามันกันเนี่ยคุณแม่ขอคะแนน อ่ะ
อืม
ขอคะแนนของมาม่าเผ็ดก่อน
เต็มเท่าไหร่คะ
เต็มสิบอ่ะเต็มสิบให้ให้เท่าไหร่
อ่า
ให้ หนึ่งร้อย
อันนี้เอานี่เกินเลยใช่ไหมอร่อยเต็มร้อยเลยใช่ไหม
เต็มสิบ เกินเลยฮะ โอ
ถ้า
อ่ะพี่ไปเต้น
้
เป็นแบบกระ
ละคะ
ถ้าเป็นแบบกระป๋องนะคะให้เก้าค่ะ
อืมโอเคน้ำมุกละคะ
อืม น้ำมันให้สิบค่ะเพราะว่า ความจริงแล้วมันเผ็ดเผ็ดกว่าซองอีกนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนกับมันรวมๆกันอะแล้วมัน
อร่อยนะ
อืม
หนูว่าพี่เตยเทมาเทซอสก่อน
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่ามัน
นี่ขนาดเทซอสเนาะ
เพราะว่ามันซองซองปริมาณมันเท่าซองพริกปริมาณเท่ากับเท่ากับซองเลยนะคะเป็นแบบซองเลยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยย่อขนาดมาเป็นแบบคัพคือถ้าเป็นแบบซองอะ
มา
หมี่มันจะเยอะเส้นหมี่มันจะเยอะนะคะแต่อันนี้เส้นมันเล็กเส้นมันน้อย แล้วก็พริกมันเท่ากันมันก็เลยดูเผ็ดกว่าค่ะ
อืม
เผ็ดมาก
แต่ก็มีความแน่นเหมือนเดิม
นี่ แล้วมาม่า
ให้ไปสิบเต็มเลยค่ะ
ชีส เท่าไหร่คะ
ส่วนมาม่าชีสล่ะคะ
น้องใบบัวเท่าไหร่
ให้ให้พี่พูดก่อนแล้วก็พี่เตยพูดก่อน
เต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
ของพี่มุกเหรอชีสพี่มุกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ให้แปดแล้วกันค่ะเพราะว่ามันดูเลี่ยน
เดี๋ยวพี่เตยล่ะคะ
ให้เก้าเหมือนกันค่ะ
ๆอืม
น้องใบบัวล่ะคะ
ชอบเส้น
สองร้อยค่ะ
อืม
โอ้โหแสดงว่าน้องใบบัวชอบรสชีสนะคะ โอเคค่ะ งั้นคุณแม่ว่าไป ขอเวลาไปขอตัวไปกินก่อนเนาะ
ขอ ไปมันเลยค่ะ
อ่ะ
แล้วยังไงถ้าน้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้า ได้ได้ลองทานแบบมาม่าเผ็ดและรสชีสแบบคัพ ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ใต้คลิปนะคะ
อ่า ค่ะ
อยากให้เราทำอะไรกับมาม่าเผ็ดก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ
แบ่งปันกัน
ค่ะ
<laughs> งั้นเราขอตัวไปทานก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night ด้วยนะคะ
อิ
ขอขอไปมันก่อนนะคะ
ว อ้าว
ต่อค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ